Superman and Jack Reacher Superman กับ Jack Reacher มา duet กัน Damn, Guy Ritchie know how to make an entertaining movie. If after this trailer someone say that Cavill is a bad actor, he need to get checked by a doctor. Maybe you don't have a brain. Oh my god. เขาบอกว่าใครที่ดู Trailer นี้แล้วยังบอกว่า Cavill เป็นนักแสดงที่ห่วย ต้องไปเช็คสมองแล้วนะครับ
หากว่าคุณเป็นคนชื่นชอบความมันระห่ำในแบบบ้าดีเดือดเลือดพล่าน บู๊ทะลุจอ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Suwan Action Thailand โลกของคนรักหนังแอคชั่นเข้าขั้น crazy
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suwan Action Thailand โลกของคนรักหนังแอคชั่นเข้าขั้น crazy กับผม ปอมศักดิ์สุวรรณมีหนังใหม่เปิดตัวอย่างกันไปแล้วกับทางมงคลเมเจอร์ เรื่อง The Ministry of Ungentlemanly Warfare ชื่อยาวนะเนี่ย กำกับและร่วมเขียนบทโดยกาย ริชชี่ผู้กำกับ Sherlock Holmes The Man from Uncle และ The Gentleman เนื้อเรื่องคร่าวๆจะเกี่ยวกับหน่วยรบที่ลับสุดยอดที่ใช้เทคนิคแหวกแนวสุดบ้าระห่ำเพื่อต่อกรกับนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งได้นักแสดงอย่างเฮนรี่คาวิลพระเอกซูเปอร์แมนมาร่วมนำทัพถล่มยับอัดนาซี ในหนังมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ก่อนจะไปดู Trailer กัน กดติดตามช่องเราให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อหลังชมตัวอย่าง และถ้าพร้อมแล้ว and action จวด
Gus March Phillips, I have a mission I want you to lead.
character ใหม่อ่ะ
Thank you, Sergeant.
What's the plan?
To neutralize the German U-boats in the North Atlantic.
สร้างจากเรื่องจริง
We're losing the war.
Hitler is not playing by the rules, so neither are we.
We both know that I'm not very popular with the administration.
The reason they find you unattractive is the very reason I find you attractive.
เป็นคนที่ ถูกชังนะ
If I'm to do this, I'll need my own team.
จากรัฐบาลอ่ามีการรวมทีม
You won't like them. They're all
หกคนนะ
mad.
They'll need to be.
รวมพระเอกเป็นเจ็ดไม่ใช่เจ็ดประจันบานใช่ไหมอืมโปรดิวเซอร์ท็อปซัมมารี
This is an unsanctioned, unauthorized mission. If we fail, England will be condemned to a lifetime under the German boot.
ต้องแลบ ลิ้นด้วย
And so I said, that is not a dog, that is my wife!
It's very good.
โดน โอ้เฮ้ยนี่มันริเชอร์นี่
You and your operation are reckless.
มี ธนูด้วย
Abort this mission now.
Hello, can't hear you. Please do Off.
เพลงวงควีน อืม ได้อยู่ได้อยู่ ส่วนตัวเลยนะครับ ตัวอย่างผมว่าสนุกน่าดู น่าดูอยู่นะ หน่วยรบ ที่เป็นสายลับ แล้วก็มีเทคนิคแหวกแนวบ้าระห่ำใช่ไหม เขาบอกว่าทีมของเขานั้นน่ะ มันแบบ มันบ้า ไม่รู้ว่าข้างในจะบ้าแค่ไหนนะ ต้องไปดูกันข้างในว่าเทคนิคการต่อสู้ของเขานั้นจะเป็นการถล่มนาซีในรูปแบบไหนนะ แต่ดูจาก บุคลิกของเฮนรี่คาวิลแล้วเนี่ย ยิงไปแลบลิ้นไป <laughs> แล้วยิ่งได้โปรดิวเซอร์อย่างเจอรี่แบ็คไฮเมอร์ด้วยจาก Top Gun Maverick เป็นหนังที่ผมชอบมากอีกเรื่องหนึ่งนะ ผมว่าเขาน่าจะจัดเต็มนะ ผมหวังเช่นนั้น พูดถึง character ใหม่ของเฮนรี่คาวิลเนี่ย ไม่เนิร์ดแล้วนะครับ ปกตินี่จะเห็นแบบ nerd nerd แบบสุภาพบุรุษสุดหล่ออะไรแบบนี้นะ เรื่องนี้คือแหวก แล้วยังมีพี่เบิ้ม big muscle อย่างอารันริสันจาก Reacher มาร่วมด้วย เป็นการวางตัวละครได้น่าดูมากกับการเจอกันของสองคนนี้นะฮะ แค่สองคนนี้ผมว่าก็เป็นแบบนักบู๊ที่คอบู๊ไม่ควรพลาด แล้วยังมีทัพนักแสดงคนอื่นๆอีก อย่างไอซากอนซาเลสจาก Ambulance เฮนรี่โกลดิงจาก Snake Eye Alex Pettyfer Cary Elwes และดาราคับคั่งอีกมากมายเลย The Ministry of Ungentlemanly Warfare ภาพยนตร์แอคชั่นสายลับหรือ Spy Action Comedy ที่กำกับและร่วมเขียนบทโดยกาย ริชชี่ โดยอ้างอิงจากหนังสือปี สองพันสิบสี่ มีชื่อว่า Churchill Secret Warrior The Explosive True Story of the Special Force Desperado of ดับเบิลยู ดับเบิลยู ทู หรือ World War Two โดย Damien Lewis เผื่อใครชอบอ่านหนังสือก็ลองไปหาอ่านดูนะครับ ผมไม่เคยอ่านนะฮะ ถ้าใครเคยอ่านว่าหนังสือเป็นยังไงแล้วคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่าเป็นยังไงผมอาจจะอยากลองไปอ่านดูนะ หนังได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องจริงที่อุกอาจมากทีเดียวเลยนะ ถ้าเป็นแบบนั้น เพราะว่าดูจากการแลบลิ้นอย่างสะใจของเฮนรี่ตอนที่ได้สาดกระสุนแล้วนี่น่าจะมันเดือดแน่นอน <laughs> และเขาว่ากันว่าใน True Story นั้นเทคนิคการต่อสู้ที่แบบแนวแบบ ungentlemanly คือแบบแบบไม่สุภาพอะคำว่าไม่สุภาพนี่ก็เหมือนกับ ไม่สน กฎไม่สนกติกาอะไรแบบเนี้ยนะเขาบอกว่ามันเป็นแบบนัยยะสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการเปลี่ยนวิถีการทำสงครามแนวเดิมๆไปเลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นนัยยะสำคัญของการให้กำเนิด Black Ops หรือ Black Operation ซึ่งก็คือหน่วยปฏิบัติการลับสมัยใหม่เหมือนพวก ศูนย์ศูนย์เจ็ด เหมือนพวก เอ็ม ไอ ซิกซ์ ทำนองนั้นเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูความคิดเห็นจากชาวต่างชาติกันบ้างว่าเป็นยังไงนะ มาแล้วความความคิดเห็นที่หนึ่ง When you see thumbnail of Henry Cavill with his tongue out, you click faster than the Flash himself. เมื่อคุณเห็นหน้าปกคลิปเนี่ยที่เป็นแบบเออเฮนรี่กำลังแลบลิ้นออกมาแบบ <laughs> แบบนี้นะคุณต้องรีบคลิกเข้ามาดูเลยทีเดียวนะว่ามันเป็นยังไง ส่วนความเห็นที่สอง He may not win any awards.
But damn, Guy Ritchie know how to make an entertaining movie. เขาหมายถึง Guy Ritchie อาจจะไม่ได้รางวัลอะไรเลยนะครับ แต่เขาเนี่ยเป็นสุดยอดของคนทำหนังได้สนุก entertain นะ ความคิดเห็นที่ สาม Look at Reacher getting more work. Love to see it. เขาบอกว่าเห็น Reacher มาเล่นด้วยนะฮะ ก็คือแบบ Reacher มีงานทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมีมีหนังเรื่องอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็คืออยากดู น่าดู Action film, war film and Guy Ritchie film better reserve my cinema seat. หนังแอคชั่นหนังสงครามนะ Guy Ritchie เนี่ย น่าจะได้การจองตั๋วเข้าไปดูจากเขาอ่า อีกความความเห็นหนึ่งนี่มีเกี่ยวกับหนังสือด้วยนะ I hope this is as good as I want it to be. The book is amazing and what these people did was also. เขาบอกว่ามันน่าจะดีที่สุดเท่าที่เขาอยากให้มันเป็นเลย เพราะว่าหนังสือในหนังสือเนี่ยสนุกมาก และเขาก็หวังว่านักแสดงเหล่านี้ทีมงานเหล่านี้น่าจะทำให้มันสนุกได้ดีไม่แพ้กัน <laughs> If after this trailer someone say that Cavill is a bad actor, then he need to get checked by a doctor. Maybe you don't have a brain. Oh my God, this is so good. เขาบอกว่าใครที่ดู trailer นี้แล้วยังบอกว่าคาวิลเนี่ยเป็นแบบ bad actor ก็คือแบบเออเป็นนักแสดงที่ห่วยหรืออะไรแบบนี้นะ คุณนี่ต้องไปเช็คสมองแล้วนะฮะ ต้องไปหาหมอ เพราะว่าคุณน่ะคงไม่มีสมอง แปลว่าเขาชอบมากเลยนะ ชาวต่างชาติคนนี้ Wow, this and Argylle in the same year, love it. Wow หนังเรื่องนี้แล้วก็ยังมี Argylle อีกในปีเดียวกัน Argylle นี่คือตอนนี้นี่เข้าแล้วนะครับ ใครมีโอกาสได้เข้าไปดูก็ลองมาบอกกันได้นะครับ ว่าเป็นยังไง ผมนี่ก็อยากไปดูเหมือนกันนะ Superman and Jack Reacher having a duet, can't wait. เขาบอกว่าเมื่อ Superman กับ Jack Reacher มา duet กันแหม่อดใจไม่ไหวแล้ว เอาละครับ เป็นยังไงบ้างกับรีวิวตัวอย่างและคอมเมนต์จากชาวต่างชาติ เรื่อง The Ministry of Ungentlemanly Warfare แล้วคุณล่ะครับคุณมีความคิดเห็นอย่างไร และคุณชอบตัวละครไหนกันบ้าง มาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน หรือแนะนำกันเข้ามาว่าอยากให้เราทำคลิปแอคชั่นเรื่องไหนหรือหนังแอคชั่นไหนที่อยากให้เราทำ breakdown fight scene หรือฉากบู๊ไหนๆก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ และหากว่าคุณเป็นคนชอบความท้าทายในสไตล์แอคชั่นหรือฝันอยากเป็นนักบู๊หรืออยากมาร่วมเป็น action creator กับเรามาร่วมคลาสกับ Suwan Action Thailand คุณอาจเป็นแอคชั่นไอดอลคนต่อไปทักมาที่ ไลน์ แอด Official ที่ขึ้นอยู่นี่เลย และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้เราพัฒนาคอนเทนต์ที่หลากหลาย แล้วเจอกันคลิปหน้ากับผมปอมศักดิ์สุวรรณสวัสดีครับ <laughs>